นายห้างโตเกียวมิวสิกจะไปงานวันเกิดพรุ่งนี้ของผู้ว่านฟินแลนด์และเราก็จะไปดูนักร้องโตเกียวมิวสิกนี่คือนายห้างโตเกียวมิวสิกของจริงพี่น้องเดินทางไปคอนเทนครับมาเราไปขึ้นรถกันเลยจริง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 ขึ้นไหนขึ้นไหนคั้งนี้บ่ไหนนี้บ่ไหนร้านไหนบ่าหนข้าไหนข้านี้บ่ข้นนี้โอ้ยจริงจริงจริง รอบนี้มีแต่พี่เกียวไปนะพี่ตาไม่ได้ไปเลยพี่ตาไม่ได้ไปเลยโอ้ยมียังไงดีนะเว่อกี้คือวันนี่ดีโอเควันนี้ขึ้นหน้าอยู่แล้วมันกว้างอยู่มันคือเพรนี่มันกว้างอยู่จริงอ่ะจริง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  ขาศึกขเลยด้อเอนี่หนึ่งแล้ววางทำไมันเยอะจังาว้าวว้าวหาวแล้วส่งมีิน่นต่ออัพแอนด์ดาวอัพแอนด์ดาวอางวยลงเลยงวยลงตํา อางูลงตำอางูลงดำดูสิดูสิอะไรต่างกันไม่ต้อง่างนั้นโอเคเออเสร็จจุบเลรค่าสีทอง ตซ่กเกียวแม่น้องเก่งมากเลย,เด,ยดึงสายนี้ก่อนว้าเราดึงสายมั่กับกันได้รัดด้วยโอเคพร้อมออกเดินทางแย้วเสวัสดีครับก่อนเสวัสดีครับก่อนบ๊ายบาย ไป,ไปก่อนเจอกันของงนแก่นเด้อพี่น้องชาวของงนแก่นเด้อบายซุ้มหนังหนาดูพุงหนาดูนะพี่เม็หนังสั้นนะบายบายให้นั่งอยู่นี้เห็นดีนั่งนี่นดีนั่งขือแห่เดี๋ยวเดินทางประมาณสามสามชั่วโมงกว่านะครับผมเป็นครั้งแรกของน้องเจียวเกียวที่จะไปออฟฟิศพ่อบิ๊กใช่ไหมครับไปพี่พี่ไป,ไปโอเคไป ไปเอ้าไปเอาไปกันไปโอเคเอาขาขาขาไปหนึ่งเด้อขามานี่มาติวโอเคร้อนแล้วครับผม,มบ๊ายบายเจอกันจ้า